ถ้าจะออกบิ๊กไบค์ต้องปรับดาวน์ 50% มีเรื่องหนักใจครับ มีน้องๆส่งคลิปมาให้ดูคลิปหนึ่งนะครับ ว่าตอนนี้ถ้าจะออกบิ๊กไบค์ต้องเงินเดือน 5 เท่านะครับ หรือเจ้าของกิจการโดนปรับดาวน์ 50% เนี่ย ต้องไปใช้วิทยุใต้ดินเนี่ย ผมก็ไปดูมาแล้ว แต่ผมไม่ได้ไปอะไรนะ คือหมายถึงว่า มันอาจจะเป็นข้อมูลที่แบบไม่ครบถ้วนหรืออาจจะ มองอีกมุมหนึ่งอ่ะผมชื่อเบนซ์นะครับร้าน B.O.Y BIGBIKE เราปล่อยยอดผ่อนเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ 150-200 คันอยู่ละ ก็ส่วนใหญ่ลูกค้าโดนปรับดาวน์ 50% เนี่ย ไม่มีนะ ยกเว้นลูกค้าดาวน์เองนะครับ ส่วนใหญ่อะอย่างไฟแนนซ์กรุงศรีเนี่ยถ้าจะปรับดาวน์สูงสุดเนี่ยจะอยู่ประมาณ 30-35% ถ้าเกิน 35% ไปแล้วเนี่ยโดยการที่ไฟแนนซ์ปรับดาวน์เองเนี่ยคือเกิดจากการ reject เลยนะครับเพราะว่าลูกค้าติดแบ็คลิสต์หรือไม่ได้เลยเนี่ยคือปรับ reject ไปเลยนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าจะปรับดาวน์ 35% เนี่ยคือลูกค้าเคยล่าช้าหรือติดแบ็คลิสต์มาก่อนแล้วปิดแล้วเนี่ยหรืออายุงานอ่อนเนี่ยอาจจะโดนปรับนะครับและเกิดลูกค้าที่จะดาวน์ประมาณ 10-15% เนี่ย ต้องไปแบบไหนอ่ะผมตีว่า 10% ก่อน นะครับคือรถยอดจัดเขาเรียก Blue Book แล้วกัน รถยอดจัด 10% เนี่ย ลูกค้าจะต้องอายุ 23 ครับ เงินเดือน 15,000 นะครับ อายุงาน 1 ปีนะครับแล้วมีประวัติผ่อนดีนะครับแต่ก็ต้องไปดูรถคันนั้นที่ลูกค้ากู้นะครับไม่ใช่รถคันนั้นกู้แบบโหกู้โตพันเลยแล้วผ่อนเดือนละเกือบหมื่นหรือหมื่นนึงเนี่ยเงินเดือน 15,000 อาจจะไม่พอนะครับส่วนใหญ่ไฟแนนซ์จะดูที่เงินคงเหลือด้วย ส่วนใหญ่ก็ขอเงินเหลือเนี่ยหักภาระเก่านะครับ และภาระใหม่อ่ะผมชี้แจงงี้เนาะ ภาระเก่าชุดภาระเก่ามี 3,000 ภาระใหม่อีก 7,000 เงินเดือนเหลือ 5,000 อันนี้เขาให้นะครับแต่เกิดแบบหักภาระเก่าแล้วภาระใหม่เนี่ยเงินเหลือไม่ถึง 2,000 เนี่ยเขาอาจจะปรับดาวสูงขึ้นให้ยอดผ่อนมันลดลง นะครับผมก็เลยมาชี้แจงว่า เรื่องนี้ปรับดาว 50% เนี่ยไม่จริงตลอดจนพนักงานมนุษย์เงินเดือนเนี่ย จะเขาเรียกว่าต้องเงินเดือน 5 เท่าของยอดผ่อน ก็ไม่ใช่เขาจะดูภาระเก่าบวกภาระที่ยื่นกู้เนี่ยเงินเดือนต้องเหลือประมาณ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับผมเขาไม่ได้มองแบบ 5 เท่าขนาดนั้นนะครับก็จะชี้แจงให้ ลูกค้าที่จะออกรถเนี่ยไม่ต้องไปกลัวขนาดนั้นนะครับส่วนใหญ่อย่างไม่ว่าจะร้านผมหรือร้านอื่นก็พยายามช่วยลูกค้าเต็มที่นะครับถ้าลูกค้างบดาวน์ไม่ถึงเราทำส่วนลดให้ได้ครับช่วยกันได้ครับตลอดจนเรื่องของรถมือสองเนี่ยอย่างร้านผมก็มีรับประกันนะครับ1 ปีนะครับ10,000 กิโลมีรถช่วยเหลือยกฉุกเฉินเนี่ย24 ชั่วโมงอย่างรถเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย หลายๆคันก็จะมีของแต่งติดมาบางคันเรียกว่าราคา300นะ ซื้อของแต่งแถมรถแล้วกันนะของแต่งเยอะเราก็ไม่ถอดออกนะครับนี่ก็มีท่อนะครับเกือบทุกคันเนี่ยมีท่อละ เนี่ยเดี๋ยวจอดนี่มีท่อมาเลยนะครับเนี่ย ดูนี่เลย ดีแม็กเนี่ย ราคา 250,000 นะครับรถใหม่ 500,000 กว่าของแต่งเนี่ย ท่อ SC แท้ ชุดคาร์บอนเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ก็แนะนำว่าออกมือ 2 ก็ยังคุ้มค่าอยู่ดีนะครับผมราคาเนี่ยประหยัดกว่ามือหนึ่งเนี่ยอย่างคันนี้ประหยัดกว่ามือหนึ่งอะต่ำกว่าครึ่งนะครับแล้วมีของแต่งไปด้วยนะครับ ถ้าสนใจออกรถยังไงไม่ว่าจะซื้อขายหรือ turn รถที่ปิดไฟแนนซ์เราก็ทำได้นะครับ สนใจยังไงทักมาคุยกัน อย่าคิดมากอย่าเพิ่งตีตรงไปก่อนค่ายนะครับ ตอนนี้ไฟแนนซ์ที่รับจากบิ๊กไบค์ก็มีอยู่หลายสถาบันด้วยกันนะครับผมก็จะดูลูกค้าเป็นเคส by เคสดูประวัติผ่อนของลูกค้าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นลองยื่นดูก่อนครับ ได้ไม่ได้อย่าคิดมากครับผมทางร้านก็ช่วยเต็มที่อยู่แล้วครับยิ่งของเราเนี่ย BOY ก็ช่วยเต็มที่เหมือนกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ